VFR พันสอง ทำดอกกุญแจเพิ่มนะครับ เสียบดอกกุญแจนี้ผมยังไม่ได้โปรแกรมไฟ Security กระพริบปกติ พอเวลาบิด on ขึ้นมาไฟแดงค้าง อันนี้คือสตาร์ทไม่ได้นะครับ นะครับ ปึ๊บไฟหน้าดับ นะครับ ดอกกุญแจอันนี้โปรแกรมแล้วนะครับ เสียบเข้าไปบิด on ไฟ Security ดับ สตาร์ทได้นะครับ